ไปต่อกันที่ลพบุรีครับ มีการ Kick Off เปิดปฏิบัติการ Quick Win ตามโครงการ 1 ตำบล 1 การปราบปรามผู้ค้ารายย่อยครับ ที่บริเวณลานเสาธงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีครับ เป็นประธานเปิดโครงการ Kick Off เปิดปฏิบัติการ Quick Win ตามโครงการ 1 ตำบล 1 การปราบปรามผู้ค้ารายย่อย One ตำบล One Suppression of Drug Dealer โดยมีนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรี ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ครับงานนี้ ตามที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ และมอบให้เป็นนโยบายที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงาน ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันครับ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน โดยยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ส่วนผู้ผลิตและผู้ค้า คือผู้ที่จะต้องได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม โดยใช้มาตรการปราบปรามทางกฎหมายอย่างจริงจังครับ รวมถึงการยึดทรัพย์เพื่อตัดวงจรทางการค้ายาเสพติด ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองลพบุรี จึงได้กำหนดเปิดปฏิบัติการนี้ขึ้นครับ ทางนี้ทางจังหวัดลพบุรีก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการกำจัดยาเสพติดให้หมดไป เพื่อเป็นการลดการสูญเสีย และสร้างความปลอดภัยในสังคม ท่านใดที่พบเจอครับสามารถแจ้งเบาะแสของยาเสพติด ได้ทางโทรศัพท์ครับหมายเลข 036 770 219 และ 036 770 175 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ